ครับ ก็ทีนี้ผมก็ไปดูนะฮะต้นนี้นะครับ ผมจะเอาไปไว้ในกระถางเดียวกันนี่แหละ นะครับ ก็คือเนี่ยตรงนี้มีรากมาแล้วมันพ้นจากกระถางด้านรอบมาฮะผมก็ตัด นะครับ ค่อยๆฮะเนียบมา ซึ่งผมก็จะได้เง่าพร้อมรากแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเลยขอบกระถางออกมาแล้ว นะครับ ผมก็จะตัดแต่งนิดนึงครับ นี่นะครับเอาออก มันแบบ เงามันนี่จริงๆ จากนั้นฮะนี่คือต้นนะฮะ ออกมาลักษณะนี้ ซึ่งผมมองว่าในต้นไม้เนี่ยฮะ ตรงนี้เนี่ย ผมดูว่ามันว่างๆ <laughs> ผมก็เลยว่าให้งั้นผม ลงตรงกลางเลยดีกว่าครับ กดลงไปเลยครับ นี่นะครับ ผมก็กดอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นการเพิ่มต้นบัวนะฮะ เป็นการตัดแต่งนะฮะในกระถางบัวนะฮะ เซตอีกทีหนึ่งผมก็กดลงไป นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ฮะในการตัดแต่งต้นไม้ของผมนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ